เรามาอยู่กับจังหวะเพลงสนุกๆกันกับเพลงที่สอง เพลงที่สองนี่ก็เป็นเพลงที่ร่วมยุคร่วมสมัย ต้องใช้คำว่าร่วมยุคร่วมสมัยเพราะว่าผมฟังตั้งแต่เด็กฮะ ตอนฟังตอนเด็กๆแล้วก็ยืนร้องหน้าทีวีไปอ่ะ แล้วเราก็นึกในใจว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเป็นนักร้องเหมือนในทีวีให้ได้ คิดไปครับว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องมีเวทีคอนเสิร์ตอย่างยิ่งใหญ่แน่นอน มันก็เป็นความฝันในวัยเด็กของเด็กคนหนึ่งนะครับ ที่เวลาเราเห็นอะไรน่าตื่นตาตื่นใจเราก็อยากจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกอย่างผมนะครับ เวลาที่เราเห็นอะไรน่าตื่นตาตื่นใจเราก็อยากจะทำมันให้ได้ไง ไปช่องทีวีไม่ได้ก็ YouTube นี่แหละวะ มาเราไปกันกับเพลงที่สองเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา สโลแกนห้องนี้นะครับ ร้องได้ ก็ขอให้ร้อง ร้องไม่ได้ก็ร้องเป็นเพื่อนผม โอเค ท่านใดที่ร้องได้ร้องวิ่งนำไปเลย เดี๋ยวผมกับเพื่อนที่ร้องยังไม่คล่องจะวิ่งตามท่านติดๆสัญญา เพราะผมเองเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยจะคล่องอะไรมากมายหรอกครับ เพราะว่า เพิ่งเพิ่งจะหันกลับมาร้องได้แค่เท่าไหร่ ยังยังไม่ถึงสองอาทิตย์ดีเลยนะครับ ผมทำช่องมาก็น่าจะวันนี้เป็นวันที่สิบสองหรือสิบสามก็จำไม่ถ้วนอีก เป็นคนที่ความจำก็ไม่ค่อยจะแน่นอนเท่าไหร่ ขนาดเปิดคาราโอเกะร้องเพลงนี่ยังต้องจ้องเนื้อไปด้วยตลอดเวลา บางทีเราร้องพลาดร้องอะไรแบบเข้าเข้าห้องไม่ทันหรือจ้องจะเข้าห้องก่อนเหมือนเพลงเมื่อกี้ เพลงเมื่อกี้จ้องจะเข้าห้องก่อนสองรอบนะท่านรู้ไหม แต่ผมไม่ซ่อมนะครับ ไม่ชอบซ่อมเพลงก็คือพลาดก็พลาดสดมันอย่างนั้นแหละ เพื่อนๆจะได้รู้ว่า อ้าว ผมเองผมก็ไม่ได้ว่าสมบูรณ์แบบ เวลาที่เรายอมรับว่าตัวเราทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง หรือไม่สมบูรณ์แบบไปบ้าง เราจะมีความสุขนะครับ ลองดู สมบูรณ์แบบมากมันเหนื่อย เอาไปกันกับเพลงนี้นะครับ ปูไข่ไก่หลงครับ ช่างเธอคนงามขอไปตามตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญา ขวัญตามองหน้าทำเมิน ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ก็เชิญ พี่จนคนร้ายเงิน เดินย่ำต้องน้องบอกว่าโสม กอดกับคนจนหน้ามนเจ้าบ่นว่าเหม็น กอดคนดีขี่เบนเนื้อเย็นใจเต้นตาโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจ ผัวใหม่เป็นโล ตกเย็นนั่งเบนโช โอ้ยอย่างนี้ถึงลืมพี่ชาวนา แม่ปูไข่ไก่หลงน้องคงมีไข่เต็มท้อง ว่ายไปตามลำคลองน้ำนองลอยล่องทารา ไข่ก็เต็มตัวเต็มตัวผัวก็ไม่มา น่าอายและขายหน้าแม่ปูจ๋าเป็นดารากลางแปลง สิ้นสุดกันทีน้องมีผัวใหม่ไปนาน แม่ดอกทอพอหวานให้ทานเกื้อหนุนบุญแรง แม่นางไก่หลง จากดงวังจะส่องแสงถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยเดินตามซอยโสมโสม สิ้นสุดกันทีน้องมีผัวใหม่ไปนาน แม่ดอกทอพอหวานให้ทานคือหนุนบุญแรง แม่นางไก่หลง จากดงหวังจะส่องแสงถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยเดินตามซอยโสมโสม โอ้ ปูไข่ไก่หลงน้องคงมีไข่เต็มท้อง ไข่ปูเป็นอะไรที่เวลาเราพูดแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะไปตลาด ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินปูแต่ว่าแกะปูไม่เป็นฮะ คือผมแกะปูทีไรปูมันไม่ไม่เป็นเหมือนปูคนอื่นเลยอะ ผมแกะปูทีไรผมผมได้กินเปลือกเปลือกไอ้ตัวที่เป็นสีขาวๆของปูทุกรอบเลย ฝากเพลงที่สองเอาไว้เป็นความสนุกสนานของทุกท่านนะครับก็ เพลงร่วมสมัยเนี่ยเราเอามาร้องเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะมีความคุ้นชินกับมันถึงแม้ว่า ผมคิดว่าผมอาจจะยังทำได้ไม่สมบูรณ์ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะครับผม ฝากแชร์ฝากชวนเพื่อนมาติดตามฝากชวนคนที่รู้จักมาติดตามฝากชวนมาสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับ See you again for the next song เดี๋ยวเพลงปิดวันนี้จะเป็นอะไรไปเราไปลุ้นกัน บ๊ายบาย